ก็ก็ไม่ไม่ไม่ได้ถึงขนาดข้ามช่องนะคะแต่แต่ว่าผู้ใหญ่ทางทางช่องสามก็ให้โอกาสกับทางทางทางทีมงานแล้วก็ทางพี่ที่ทำละครเรื่องนี้ที่นี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ตอนนี้ยังบริหารงานให้คุณพ่อเหมือนเดิมอะค่ะค่ะเหมือนเดิมทุกอย่างก็ไม่มีอะไรเพราะว่า พี่ทำปกติเนี่ยทางทางพี่ก็ทำช่วยบริหารงานให้คุณพ่อกับทางน้องชายกับทางบริษัทอยู่แล้ว ก็ก็เหมือนเดิมเพียงแต่ว่า เออตอนนี้พี่ออกมาทำของตัวเองเต็มตัวแค่นั้นเอง
อืมเรื่องนี้ก็ เอ่อก็แบบ คือเราก็ได้พี่ก็เล่นนิดๆนะครับ ออกมาว่าแวมแวมประมาณนี้ แต่ไม่ได้ออกแต่ไม่ได้ออกเต็มตัวไม่ได้ออกเยอะ
แต่ยังยังอุบไว้ว่า ว่าเล่นเป็นอะไรคะ <laughs> ยังไม่ยอมบอก
อืมก็คือ พี่ว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับเพราะว่าเพราะว่ากับ กับช่องเจ็ดก็ เอ่อ
คุณพ่อก็ยังคุณพ่อยังทำงานอยู่ที่ช่องเจ็ดอะคะ ค่ะ เพียงแต่ว่าผู้ใหญ่ทางช่องสามเขาให้โอกาสเราในการทำงานตรงตรงนี้ ก็ยังยังไม่ได้บอกอะนะคะยังไม่ได้คุยกันตรงๆเพราะว่า จริงๆการเจอผู้ใหญ่ในแต่ละครั้งก็ไม่ได้เจอง่ายๆอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลย ยังยังไม่ได้คุยอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็น่าจะไม่นะคะเพราะว่า คุณพ่อก็ยังยังอยู่ที่นั่นนะคะคือจริงๆ จริงๆลูกๆก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเมนหลักเสาหลักคุณพ่อยังอยู่ที่นั่นอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เอ่อมีปรึกษาพี่แก้วให้คำปรึกษาพี่แก้วอะครับว่า ในในเนื่องจากว่าเราเคยทำเคยผ่านงานมาแล้วอะไรเงี้ย ก็ก็จะบอกวิธีบอกอะไรอย่างเงี้ยว่ายังไงแนะนำกันแล้วก็บางทีมีอะไรพี่แก้วก็ปรึกษาอะไรเงี้ยว่า ในทางทางทางละครต้องเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็ก็จะเป็นในในเชิงปรึกษากันมากกว่าครับผม ครับ